ความรู้เบ็ดเตล็ดในภวจักร 655 ภวจักรนั้นอันหมุนอยู่อย่างนั้น บัณฑิตพึงทราบโดยว่า องค์ไหนเกิดแก่สัจจะ ไหนและองค์ไหนเป็นสัจจะอะไรหนึ่ง โดยกิจหนึ่ง โดยเป็นเครื่องกั้นหนึ่ง โดยอุปมาทั้งหลายหนึ่ง โดยต่างความลึกหนึ่ง โดยต่างในหนึ่ง อีก ตามควร ขยายความ โดยว่าองค์ไหนเกิดแต่สัจจะไหน ในข้อเหล่านั้น เพราะเหตุที่กรรม ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล ท่านกล่าวไว้ในสัจทังว่าเป็นสมุทัยสัจ โดยไม่แปลกกันในธรรมทั้งหลาย ในบทว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้น สังขารอันมีเพราะอวิชชาจึงเป็นทุติยสัจจะ เกิดแต่ทุติยสัจจะด้วยกัน วิญญาณอันมีเพราะสังขารเป็นปฐมสัจ เกิดแต่ทุติยสัจ องค์มีนามรูปเป็นต้นมีเวทนาที่เป็นวิบากเป็นที่สุด อันมีเพราะวิญญาณเป็นต้นเป็นปฐมสัจ เกิดแต่ปฐมสัจด้วยกัน ตัณหาอันมีเพราะเวทนาเป็นทุติยสัจ เกิดแต่ปฐมสัจ อุปทานอันมีเพราะตัณหาเป็นทุติยสัจ เกิดแต่ทุติยสัจด้วยกัน ภพอันมีเพราะอุปทานเป็นปฐมสัจและทุติยสัจทั้งสองเกิดแต่ทุติยสัจ ชาติอันมีเพราะภพเป็นปฐมสัจเกิดแต่ทุติยสัจ ชรามรณะอันมีเพราะชาติเป็นปฐมสัจเกิดแต่ปฐมสัจด้วยกัน ภวจักรนี้บัณฑิตพึงทราบโดยว่าองค์ไหนเกิดแต่สัจจะไหนตามควรโดยในดังกล่าวมาฉะนี้เป็นอันดับแรก โดยกิจ 656 อีกข้อหนึ่งเหตุใดในองค์เหล่านี้อวิชชาย่อมยังสัตว์ทั้งหลายให้ลุ่มหลงในวัตถุคืออารมณ์ทั้งหลาย และเป็นปัจจัยเพื่อความปรากฏขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายด้วย ในเดียวกันนั้นสังขารก็ปรุงแต่งสังคตธรรมและเป็นปัจจัยแก่วิญญาณด้วย ฝ่ายวิญญาณก็รับรู้วัตถุคืออารมณ์และเป็นปัจจัยแก่นามรูปด้วย ทั้งนามรูปก็ค้ำจุนกันและกันและเป็นปัจจัยแก่สลายตนะด้วย สลายตนะเล่าก็เป็นไปในวิสัยของตนของตนมีรูปเป็นต้น และเป็นปัจจัยแก่ผัสสะด้วยผัสสะเล่าก็ สัมผัสอารมณ์เป็นปัจจัยแก่เวทนาด้วยเวทนาเล่าก็เสวยอารมณ์และเป็นปัจจัยแก่ตัณหาด้วย ตัณหาเล่าก็กำหนัดยินดีในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดีและเป็นปัจจัยแก่อุปทานด้วย อุปทานเล่าก็ถือมั่นในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความถือมั่นและเป็นปัจจัยแก่ภพด้วยภพเล่าก็พล่านไปในคติต่างๆและเป็นปัจจัยแก่ชาติด้วย ชาติเล่าก็ยังขันธ์ทั้งหลายให้เกิดและเพราะเป็นไปโดยเป็นอาการเกิดขึ้นแห่งขันธ์ทั้งหลายนั้น จึงเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะด้วย ชรามรณะเล่าก็ ครอบเอาความงอมและความแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายไว้ และเป็นปัจจัยเพื่อความปรากฏขึ้นในภพอื่นเพราะเป็นที่ตั้งคือเป็นเหตุแห่งปกิณกะทุกข์มีโสกะเป็นต้นเหตุนั้นภวจักรนี้บัณฑิตพึงทราบแม้โดยกิจคือความเป็นไปโดยหน้าที่สอง ในบททั้งปวงตามควร โดยเป็นเครื่องกั้น 657 อีกข้อหนึ่งเหตุใดในบทเหล่านี้บทว่าสังขารมีเพราะปัจจัยคืออวิชชานี้เป็นเครื่องกั้นคือปฏิเสธความเห็นว่ามีผู้สร้างบทว่าวิญญาณมีเพราะปัจจัยคือสังขารเป็นเครื่องกั้น ความเห็นว่าอัตตาเคลื่อนที่ได้ บทว่านามรูปมีเพราะวิญญาณเป็นเครื่องกั้นฆนสัญญาความสำคัญว่าเป็นก้อน เพราะแสดงความแตกได้แห่งวัตถุที่คนเขากำหนดเอาเองว่าเป็นอัตตา บทว่าสลายตนะมีเพราะปัจจัยคือนามรูปเป็นต้นเป็นเครื่องกั้นความเห็นผิดต่างๆมีเห็นว่าอัตตาเห็นไปยันใหญ่อัตตารู้สึกอัตตาสัมผัสอัตตาเสวยเวทนา อัตตาอยากอัตตาถือมั่นอัตตาเป็นอัตตาเกิดอัตตาแก่อัตตาตายดังนี้เป็นต้นเหตุนั้นภาวจักนั้นบัณฑิตพึงทราบ แม้โดยเป็นเครื่องกั้นความเห็นผิดตามควร โดยอุปมา 658 อีกข้อหนึ่งเหตุใดในองค์เหล่านี้ วิชาอุปมาเหมือนคนบอดเพราะไม่เห็นธรรมทั้งหลายทั้งโดยลักษณะประจำตัวของธรรมนั้นๆทั้งโดยสามัญลักษณะ สังขารอันมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาเหมือนการก้าวพลาดของคนบอดวิญญาณอันมีเพราะปัจจัยคือสังขารเหมือนการหกล้มของคนก้าวพลาด นามรูปอันมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณเหมือนความเกิดเป็นแผลฝีขึ้นแห่งคนหกล้มสลายตนะอันมีเพราะปัจจัยคือนามรูปเหมือนต่อมหัวฝีอันเกิดขึ้นเพื่อให้ฝีแตก ผัสสะอันมีเพราะปัจจัยคือสลายตนะเหมือนอะไรกระทบต่อมฝีเข้า เวทนาอันมีปัจจัยคือผัสสะเหมือนความทุกข์เจ็บปวดเกิดแต่การกระทบ ตัณหาอันมีเพราะปัจจัยคือเวทนาเหมือนความปรารถนาจะแก้ทุกข์ อุปทานอันมีเพราะปัจจัยคือตัณหาเหมือนการคว้าเอายาแสลงด้วยมุ่งแต่จะแก้ทุกข์ ภพอันมีเพราะปัจจัยคืออุปทานเหมือนการทายาแสลงที่ตนถือไว้ ชาติอันมีเพราะปัจจัยคือภพเหมือนเกิดเป็นฝี กลายเพราะทายาแสลงเข้าชรามรณะอันมีเพราะชาติเหมือนความแตกแห่งเพราะฝีกลาย หรือในหนึ่งเหตุใดในองค์เหล่านี้อวิชชาย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายไว้โดยทำให้ไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติผิดเหมือนเฝ้างำดวงตาทั้งสองข้างไว้คนโง่ที่ถูกอวิชชานั้นครอบงำไว้แล้วย่อมห่อตัวไว้ด้วยสังขารทั้งหลายอันนำไปสู่ภพใหม่เหมือนตัวไหมห่อตัวได้ด้วยส่วนหนึ่งแห่งฝักไหม วิญญาณที่สังขารครอบครองแล้วย่อมได้ที่อาศัยในคติทั้งหลายเหมือนพระราชกุมารที่ปรินายกปกป้องแล้วย่อมได้ความสนับสนุนในราชสมบัติ วิญญาณย่อมยังนามรูปมากประการให้เกิดในปฏิสนธิเพราะตึกไปในอารมณ์อันเป็นนิมิตแห่งอุบัติ มีกรรมนิมิตเป็นต้น เหมือนนักเล่นกลทำกลให้เกิดได้หลายประการ สลายตนะที่ตั้งมั่นอยู่ในนามรูปแล้วย่อมถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ เหมือนพุ่มไม้ในป่าที่ตั้งมั่นอยู่ในพื้นดินดีย่อมถึงความเติบโตงอกงามแผ่กว้างผัสสะย่อมเกิดเพราะความกระทบกันแห่งอายตนะเหมือนไฟเกิดเพราะการสีแห่งไม้สีไฟอันบนเวทนาย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ถูกผัสสะกระทบเหมือนความร้อนเกิดแก่คนที่ไฟถูกเอา ตัณหาย่อมเจริญมากแก่คนที่เสวยเวทนาอยู่ เหมือนความกระหายเพิ่มมากขึ้นแก่คนที่ดื่มน้ำเกลือเข้าไป ผู้ทะเยอทะยานด้วยตัณหาแล้วย่อมทำความปรารถนาในภพทั้งหลายเหมือนคนกระหายปรารถนาในน้ำดื่ม การทำความปรารถนานั้นนับเป็นอุปทานของเขา เขาย่อมมั่นด้วยอุปทานเหมือนปลายึดเอาเบ็ดไว้มั่นด้วยความโลภในเหยื่อ เมื่อภพมีอยู่ชาติก็ย่อมมี เหมือนเมื่อพืชมีอยู่หน่อก็ย่อมมีชรามรณะย่อมมีแก่ผู้เกิดมาแล้วแน่แท้เหมือนการล้มย่อมมีแก่ต้นไม้ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นแน่เหตุนั้นภวจักรนั้นบัณฑิตพึงทราบแม้โดยอุปมาทั้งหลายดังกล่าวมาฉะนี้ตามควร โดยต่างความลึก 659 อีกข้อหนึ่งเหตุใดคำพระบาลีว่าอานนท์ก็แลปฏิจจสมุปนี้เป็นธรรมลึกด้วย เขาที่ปรากฏออกมาก็ลึกด้วยดังนี้พระผู้มีพระภาคตรัสหมายเอาความที่ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นธรรมลึกทั้งโดยอรรถคือผลทั้งโดยธรรมคือเหตุทั้งโดยการแสดงทั้งโดยปฏิเวทเหตุนั้นภวจักรนั้นบัณฑิตพึงทราบแม้โดยต่างความลึกตามควร ลึกโดยผล ในความลึกเหล่านั้นเหตุใดอรรถคือความที่ชราเกิดขึ้นเป็นไปพร้อมเพราะปัจจัยคือชาติชื่อว่าเป็นธรรมลึก เพราะอรรถคือความที่ชรามรณะเป็นไปพร้อมเพราะปัจจัยคือชาติอย่างนี้ว่าชรามรณะย่อมไม่มีแต่ชาติหาไม่ได้ และเว้นชาติเสียมันจะมีเหตุอื่นก็หาไม่ได้ และมันย่อมเป็นไปพร้อมแต่ชาติด้วยประการอย่างนี้ดังนี้เป็นธรรมที่รู้ได้ยากในเดียวกันนั้นอรรถคือความที่ชาติเกิดขึ้นเป็นไปพร้อมเพราะปัจจัยคือภพ ละไว้ไปยันใหญ่ อรรถคือความที่สังขารเกิดขึ้นไป พร้อมเพราะปัจจัยคืออวิชชา ล้วนเป็นธรรมลึกเหตุนั้นภาวะจักนี้จึงชื่อว่าลึกโดยอรรถแลนี่เป็นความลึกโดยอรรถคือผลในภาวะจักนี้เป็นอันดับแรกแท้จริงผลที่เกิดแต่เหตุท่านเรียกว่าอรรถดังพระบาลีว่าความรู้ในผลอันเกิดแก่เหตุชื่อว่าอัตถปฏิสัมภิทา ลึกโดยเหตุประการหนึ่งเหตุใดอรรถคือความที่อวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขารทั้งหลายชื่อว่าเป็นธรรมลึกเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขารนั้นๆโดยอาการใดและโดยสถานะใดอันนั้นและสถานะนั้นเป็นกรณีที่รู้ได้ยากในเดียวกันนั้นอรรถคือความที่สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณ ละไว้ไปยันใหญ่ อรรถคือความที่ชาติเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะ ล้วนเป็นธรรมลึกเหตุนั้นภาวะจักนี้จึงชื่อว่าลึกโดยธรรมแล นี่เป็นความลึกโดยธรรมคือเหตุในภาวะจักนี้แท้จริงคำว่าธรรมเป็นชื่อแห่งเหตุดังพระบาลีว่าความรู้ในเหตุชื่อว่าธรรมปฏิสัมภิทา ลึกโดยการแสดง ประการหนึ่งเหตุใดแม้การแสดงปฏิจจสมุปบาทนั้นก็ลึกเพราะเป็นให้ดำเนินไปโดยเหตุนั้นๆโดยประการนั้นๆญาณอื่นแต่พระสัพพัญญุตญาณย่อมไม่ได้ที่ตั้งในปฏิจจสมุปบาทนั้นจริงอย่างนั้นภวจักนั่นในบางสูตรทรงแสดงอนุโลมบางสูตรทรงแสดงโดยปฏิโลมบางสูตรทรงแสดงทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลม บางสูตรทรงแสดง ตั้งแต่ตอนกลางไปโดยอนุโลมบ้างบางสูตรทรงแสดงทั้งสาม สนธิสี่สังเขป บางสูตรทรงแสดง สองสนธิสามสังเขปบางสูตรทรงแสดงแต่สนธิเดียวสองสังเขปเหตุนั้นภวจักนี้จึงชื่อว่าลึกโดยการแสดง นี่เป็นความลึกโดยการแสดง ลึกโดยปฏิเวทประการหนึ่งเหตุใดในปฏิจจสมุปบาทธรรมนี้สภาวะแห่งธรรมมีอวิชชาเป็นต้นนั้นใดอันหนึ่งเพราะสภาวะใดที่พระโยคาวจรตลอดแล้วธรรมทั้งหลายมีอวิชชาเป็นต้นก็เป็นอันได้แทงตลอดโดยลักษณะประจำตัวของธรรมนั้นๆอย่างถูกต้องด้วย สภาวะนั้นจัดว่าลึกเพราะอย่างได้ยากเหตุนั้นภาวะจักนี้จึงชื่อว่าลึกโดยปฏิเวท ในเดียวกันนั้นแลเหตุใดในปฏิจจสมุปบาทธรรมนี้ อรรถคือความไม่รู้ความไม่เห็นความไม่แทงตลอดด้วยดีซึ่งสัจจะแห่งอวิชชาก็ลึก อรรถคือความปรุงแต่งความพอกพูนขึ้นความเป็นไปกับราคะความแย้งต่อราคะแห่งสังขารทั้งหลายก็ลึก อรรถคือความว่างเปล่าความไม่ขวนขวายคือไม่มีความคิด ความไม่เคลื่อนที่ไปแต่ปรากฏโดยปฏิสนธิได้แห่งวิญญาณก็ลึก อรรถคือความเกิดขึ้นพร้อมกันความแยกกันความแยกกันไม่ได้ความน้อมไปความสลายได้แห่งนามรูปก็ลึก อรรถคือความเป็นอธิปดีความเป็นโลกความเป็นทวารความเป็นเขตความเป็นวิสยีคือเป็นอินทรีย์แห่งสลายตนะก็ลึก อรรถคือความต้องกันเข้าความเบียดกันเข้า ความถึงกันเข้าความประชุมกันเข้าแห่งผัสสะก็ลึก อรรถคือความเสวยรสอารมณ์ความเป็นสุขเป็นทุกข์และกลางกลางความเสวยอย่างนิชีวะความไม่มีอัตตาผู้เสวยแห่งเวทนาก็ลึก อรรถคือความเพลิดเพลินความ จอดใจความปรารถนาที่ไหลรุด ดุจลำธารแหล่คุมดุจเครือเถาแผ่กว้างดุจแม่น้ำและไม่รู้จักเต็มดุจทะเลแห่งตัณหาก็ลึก อรรถคือความยึดความถือความปักใจความจับใจความก้าวล่วงยากแห่งอุปทานก็ลึก อรรถคือความประมวลไว้ความปรุงแต่งไว้ และความซัดไปในกำเนิดในคติในวิญญาณฐีติและในสัตตนิวาสแห่งภพก็ลึก อรรถคือความเกิดความได้กำเนิดความหยั่งลงในครรภ์ความผลิตขึ้นความปรากฏขึ้นแห่งชาติก็ลึก อรรถคือความสิ้นไปความเสื่อมไปความตกไปความแปรไปแห่งชรามรณะก็ลึก เหตุนั้นภาวะจากนี้จึงชื่อว่าลึกโดยปฏิเวทแล นี้เป็นความลึกโดยปฏิเวทในปฏิจจสมุปบาทนี้ ต่างโดยใน 660 ประการหนึ่งเหตุใดในปฏิจจสมุปบาทธรรมนี้ มีในแห่งอรรถอยู่สี่คือเอกัตตนัยในแห่งอรรถเป็นอันเดียว นานัตตนัยในแห่งอรรถต่างๆกันอภยาปารนัยในแห่งอรรถว่าไม่มีความขวนขวาย เอวังธรรมตานัยในแห่งอรรถว่าเป็นธรรมดาอย่างนั้นเอง เหตุนั้นภาวจักนั้นบัณฑิตจึงควรทราบแม้โดยความต่างในอีกตามควร เอกัตตนัย ในสี่ในนั้นความไม่ขาดสายแห่งความสืบต่อดังนี้คือสังขารมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาวิญญาณมีเพราะปัจจัยคือสังขารเป็นต้นดุจความที่พืชถึงความเป็นต้นไม้เพราะความมีขึ้นแห่งอวัยวะของต้นไม้มีหน่อเป็นต้นสืบต่อกันมา ฉะนั้นชื่อว่าเอกัตตนัยซึ่งเป็นนัยที่เมื่อพระโยคาวจรเห็นโดยถูกต้องย่อมละเชททิฏฐิได้เพราะอย่างรู้ความไม่ขาดสายแห่งการสืบต่ออันเป็นไปอยู่โดยความสัมพันธ์กันแห่งเหตุและผล เมื่อเห็นผิดไปย่อมจะ ยึดมั่นสัสสตทิฏฐิเพราะถือเอาความไม่ขาดสายแห่งความสืบต่ออันเป็นไปอยู่โดยความสัมพันธ์กันแห่งเหตุและผลว่าเป็นอันเดียวไปเสีย นานัตตนัยส่วนการกำหนดลักษณะของใครของมันแห่งธรรมทั้งหลายมีอวิชชาเป็นต้นชื่อว่านานัตตนัยซึ่งเป็นนัยที่เมื่อเห็นโดยถูกต้องย่อมละสัสสตทิฏฐิได้เพราะเห็นความเกิดขึ้นแห่งสิ่งใหม่ๆเมื่อเห็นผิดไปย่อมจะยึดมั่นอุเฉททิฏฐิเพราะถือเอาเหตุผลอันตกอยู่ในสันดานเดียวกัน คือมีสันตติเดียวกันดังกล่าวแล้ว สันดานมาแตกลงคือตายนั่นเองว่าต่างกันคือเป็นคนละอันไม่สืบต่อกันไปเสีย อัพยาปารนัยความที่อวิชชาไม่มีความขวนขวายคือไม่มีความคิดว่าสังขารทั้งหลายข้าทำให้เกิดขึ้น หรือว่าสังขารไม่มีความขวนขวายคือไม่มีความคิดว่าวิญญาณเข้าทำให้เกิดขึ้นดังนี้เป็นอาทิชื่อว่าอัพยาปารนัยซึ่งเป็นนัยที่เมื่อเห็นโดยถูกต้องย่อมละอัตตทิฏฐิความเห็นว่ามีอัตตาได้เพราะอย่างรู้ความไม่มีผู้สร้างเมื่อเห็นผิดไปย่อมจะยึดเอาอกริยทิฏฐิเพราะไม่ถือเอาความเป็นเหตุแห่งธรรมทั้งหลายมีอวิชชาเป็นต้นซึ่งแม้เมื่อความขวนขวายไม่มี ก็มีได้โดยสภาวะนิยม เอวังธรรมตานัยส่วนในว่าความเกิดขึ้นแห่งผลมีสังขารเป็นต้นย่อมมีแต่เหตุมีอวิชชาเป็นต้นเท่านั้น ดุจความเกิดขึ้นแห่งนมส้มเป็นต้นย่อมมีแต่นมสดเป็นต้นฉะนั้นมิใช่อื่น ดังนี้ชื่อว่าเอวังธรรมตานัยซึ่งเป็นนัยที่เมื่อเห็นโดยถูกต้องย่อมละอเหตุกะทิฏฐิและอกริยทิฏฐิได้ เพราะอย่างรู้ผลโดยสมควรแก่ปัจจัย เมื่อเห็นผิดไปย่อมจะยึดมั่นอเหตุกะทิฏฐิและนิยตวาทะเพราะไม่ถือเอาความเป็นไปแห่งผลตามควรแก่ปัจจัยแล้วยังถือว่าสิ่งอะไรอะไรไม่ได้เกิดแต่เหตุอะไรอะไร ถือว่าสุดแต่โชคเคราะห์ต่างหากแล ภวจักรนี้บัณฑิตพึงทราบโดยว่าองค์ไหนเกิดแต่สัจจะไหนหนึ่งโดยกิจหนึ่งโดยเป็นเครื่องกั้นหนึ่งโดยอุปมาทั้งหลายหนึ่งโดยต่างความลึกหนึ่งโดยต่างในหนึ่งตามควรด้วยประการฉนี้661เพราะเหตุที่บุคคลผู้ยังไม่ได้ทำลายภวจักรอันยังไม่ถึง เพราะเป็นธรรมลึกอันต่อต้านยากเพราะถือเอาได้โดยในต่างๆนี้เสียด้วยดาบคือญาณอันดีที่หินอย่างประเสริฐคือสมาธิแล้วและล่วงสังสารละภัยอันเป็นขั้นอยู่เป็นนิจดุจอัศนีวิจักคือสายฟ้าไปได้ ไม่มีสักคนแม้ในฝัน จึงอยู่ข้อนี้แม้พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสไว้ว่า อานนท์ก็ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกด้วยเขาที่ปรากฏออกมาก็ลึกด้วย อานนท์ก็เพราะไม่เข้าใจไม่รู้ตามธรรมนั่นหมู่สัตว์นี้จึงเกิดเป็นผู้ยุ่งเหยิง ดุจด้ายยุ่งเกิดเป็นผู้ซับซ้อนดุจลังนกคุนิเกิดเป็นผู้สับสนดุจหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้องไม่ล่วงอบายทุคติวินิบาตสงสารไปได้ดังนี้เพราะเหตุนั้นบัณฑิตผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่ตนก็ดีแก่ผู้อื่นก็ดีพึงละกิจเศษเสียแล้วจะได้ความหยั่งลงมั่นในประเภทแห่งปัจจัยการอันลึกนี้ด้วยประการใดก็พึงเป็นผู้แสดงประกอบเนืองๆด้วยประการนั้นเถิด ปริเฉทที่17ชื่อปัญญาภูมินิเทศ ในอธิการแห่งปัญญาภาวนาในประกรณ์วิเศษะชื่อวิสุทธิมรรคอันข้าพเจ้าทำเพื่อประโยชน์แก่ความปราโมทย์แห่งสาธุชนดังนี้